พี่น้องฮู้บ่แพทเห็นหยัง สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ะ บ่เช้าละ 10 โมงแล้วพี่น้อง เห็นหยังบ่ นั่นนั่นนั่น กระต่ายไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว แล่นไปแล้ว พุ้นน่ะ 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 หูสั่นเตลิงอยู่น่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่นั่น แพทซูมเด้อนี่ <laughs> ห่า ห่าจ้ะ บ่แม่นกระต่าย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปแล้ว เห็นบ่ แล่นไปแล้ว พุ้น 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 พี่จอยแล้วมาเห็นหญ้าตั๊กแตน โทรเอิ้นน้องแต่เช้าๆ พุ้น พุ้น แล่นไปแล้ว พุ้น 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 สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า บรรยากาศมื้อนี้บ่มีแดด มืดครึ้ม แต่ว่าก็คือเสียสงสัยสิบ่มีฝนดอกเด้อจ้าเด้อ เห็นห่าบ่พี่น้อง นี่เพิ่นบ่ได้เอิ้นกระต่ายดอก เพิ่นเอิ้นห่า เพิ่นว่า ห่าจักแปลว่าหยัง เฮาก็บ่ฮู้เด้อ บ้านเฮา คล้ายๆ กระต่ายนั่นล่ะ โอ้ย พี่สาวกับพี่จอยโทรนำน้องแต่เช้าๆ พุ้นพี่น้อง มาเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า ผู้หนึ่งบ่ทันได้ตื่นอยู่พี่น้องเอ้ย ไป พาไปเก็บหญ้าตั๊กแตนเด้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า โศกๆ มันมา เฮ้ย เบิ่งคะน้าทะเลแล้วเก็บ ฝรั่งพาลูกพาเต้ามาเล่นน้ำทะเล นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่ คะน้าทะเลนะจ๊ะ นี่ อุ้ย พุ้นยอดน้อยๆ เพิ่นก็ยังสิขึ้นมาให้เฮาเก็บ แต่ว่าบ่เก็บแล้วจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นใหญ่อยู่เนี่ยเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ เนี่ย นี่ดอกเพิ่น ส่วนมากดอกที่หล่นก็บ่ค่อยได้เม็ด บ่ค่อยได้ขยายพันธุ์ดอกพี่น้อง มันฝ่อจ้ะ ฝ่อเบิดเลย ไป พี่จอยถ่าละ เหลือตนคนรอด เหลือตนคนรอดนะ อุ้ย สาหร่ายเขียวงามคัก ก็แวะถ่ายบรรยากาศให้ชมไปนำแล้วเนาะพี่น้องจ๋า อุ้ย เพิ่นโทรเอิ้นน้อง เพิ่นตื่นเต้น เพิ่นดีใจ นี่ ขนาดฮอยแพทกับฮอยพี่จอย เก็บไป เห็นบ่ ใบแก่เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะ นี่ อุ้ย กุหลาบหินนี่ก็จังแม่นงาม เก็บไปเฮ็ดสลัดคือน้องหน่อย พุ้นน่ะ งามคัก อุ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วบานงามคักเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ว้าย หอมหอม แล้วก็หอมคักหอมแน่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งติล่ะ สุดยอดไปเลย เอื้อยข่อยถ่าอยู่ไสเนาะนี่เนาะ เอื้อยเอ้ย น้องมาแล้วจ้ะ มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่า เพิ่นโทรเอิ้นน้องเพิ่น ไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว ไป น้ำทะเลใสจริงลิงพี่น้อง เบิ่ง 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 ป๊าด สุดยอดอีหลีนะจ๊ะเนาะ ความเป็นธรรมชาติของเพิ่นนะ ยูฮู ยูฮู ไปทางใดเนาะเอื้อยข่อย รอน้องโดนหลาย น้องก็ยูฮู ยูฮูใหม่ <laughs> ใกล้ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องอะนะ ใกล้ฮอดก็ฮอดแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว อันแพทก็สิบ่พาไปเก็บป่าหม่องหลายๆ ที่แพทเคยไปเก็บมันค่ะ ทางบ้านแพทเด้อพี่น้อง ดงนั้นเพิ่นบ่แซ่บ ดงนี่เพิ่นค่อยแซ่บจ้ะ ดงนั้นมันออกจะเหม็นขิวหน่อยๆ เพราะมันมีหลายสีเนาะ เพราะว่าหญ้าตั๊กแตนเนี่ย ภาษาอยู่นี่ เขาเอิ้นว่า blommeærter มันเป็นตระกูลดอกไม้ ถั่วดอกไม้เห็นไหมจ๊ะ ว่าง่ายๆ ก็คือว่าดอกไม้ที่อยู่ในตระกูลถั่ว เพิ่นว่าฝรั่งเขาไว้ปลูกประดับ จะเฮามาเก็บมากิน เพราะว่ามันก็เป็นในตระกูลถั่วเนาะจ้ะเนาะ มันก็กินได้ ใส่ละเอื้อยข่อย ฮัลโหล จอย เฮ้อ เอื้อยเสียบัดนี้ ผู้ใดฉุดเอื้อยข่อยเนาะ ผู้ใดฉุดคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark นี่ ก็เพิ่นสิโทรเอิ้นน้อง เห็นแต่ถุงมือถอดไว้พี่น้อง เอื้อยข่อยเสีย ผู้ใดฉุดเอื้อยข่อยเนาะบัดนี้ นี่ เพิ่นเอิ้นน้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอื้อยก็ได้ ตาฮักคัก เดี๋ยวๆ พุ้นนะ พี่น้องจ๋า พุ้นนะ เดี๋ยวโทรหาพี่จอยก็ได้ พุ้นนะ ยอด ว้าย อวบคัก อวบนุ่ม <laughs> พี่น้อง นี่ดงนี่มันจังคัก ดงน่ะมันจะออกเขียวๆ สีนี่นี่กินมันกินแซ่บเด้อจ้ะ บ่เหม็นขิวจ้ะ เสียไปไสบุนี่พี่น้อง ไม่เห็น โทรก็บ่รับ เห็นแต่ถุงมือ ผู้ใดฉุดคุณเอนจอยเนาะบัดนี้เนาะ หึ ผู้ใดฉุดคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark ผู้ใดเพิ่น ผู้ใดแก่ลาวเข้าป่าพี่น้อง คือจังบ่มีฮอยไผ สงสัยเพิ่นไปบ้านแม่ย่าเพิ่น เพราะว่าบ้านแม่ย่าลาวอยู่นี่นี่เอง บ้านแม่ย่าลาว เมื่อกี้แพทขับรถมาเพิ่นก็เห็นพ่อปู่ลาวย่างอยู่ข้างทางอยู่ ไปได้อแพทสิถ่ายให้เบิ่ง รอแล้วเก็บนำกันฟินๆ นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวรอพี่จอยมาจ้ะ เจ้าถ่าข่อย ข่อยถ่าเจ้าอยู่นี่ล่ะ <laughs> มา มา เฮามาถ่ายรอพี่จอย นี่เบิ่งพี่น้องจ๋า ลาวกำลังแตกงาม ดงน่ะมันสีเขียวกว่านี้เด้อ ดงที่แพทเคยพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บปีที่แล้วจ้ะ เนาะ ทางบ้านแพท อันนี้มันทางบ้านอันพี่จอยเด้อจ้ะเด้อ ดงนั่นมันเหม็นเขียว มันกินบ่ค่อยแซ่บปานใดจ้ะ แพทกินบ่ค่อยสนิท แต่ดงเนี่ยสุดยอดเลย กินแบบว่ามัน มันแฮงจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ่ายรอพี่จอยเนาะ พี่จอย เอื้อยลาวก็ว่า โอ้ย ข่อยถ่ายบรรยากาศ ถ่ายรอเจ้าได้เป็นคลิปแล้วว่าซั่น ไปทางใดบุนี่ ไปมุดอยู่ทางใดบุนี่ เห็นแต่ถุงมือถอดไว้หลองของ บ้า ว่าสิว่าคนฉุดก็บ่มีฮอยคนฉุดนะ เขาคือสิบ่กล้าฉุดลาวดอก วงแขนกล้ามเป็นมัดๆ ผู้ใดเพิ่น พี่น้อง แล้วกำลังแตกเห็นบ่ นี่ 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 แม่นเบิดสิยอดอวบๆ พี่น้อง เบิ่ง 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 ป๊าด เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นฮ้อง เพิ่นโทรนำว่าซั่น ผู้หนึ่งกำลังตื่นจ้ะ นี่จ้ะ นั่นน่ะ เห็นบ่ เห็นยอดเพิ่นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ่ะ โทรมาแล้ว โทรมาแล้ว โอ้ย เพิ่นไปพ้อคะน้าทะเล เพิ่นย่างเลาะรอน้องพี่น้อง เพิ่นไปพ้อคะน้าทะเล เพิ่นไปฮ้องตาย เพิ่นว่าคั่น โอ้ย เพิ่นว่า ฟ้าวโทรมาหาเฮา เพิ่นว่าถ้าสมมุติว่า โอ้ย อ้ายจั่งได้จั่งมาตัดหญ้าใส่กัน ถ้าสมมุติว่าเฮาไปพ้อยามเพิ่นบ่แก่ บ่เป็นหยัง ปีหน้าเฮาก็ได้เก็บเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า มา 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 ถ่ายให้ดูก่อนเด้อ รอเก็บพร้อมพี่จอยจ้ะ เก็บพร้อมกันเนาะ นี่ยอดแม่พี่น้อง โอ้ย สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมุดเด้อจ้ะเด้อ มุดขึ้นไป มุดขึ้นไป แล้วก็มุดขึ้นไป เนี่ย เบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง ว้าย พี่น้องเอ้ย หญ้าตั๊กแตน เนี่ย สีนี่เนี่ยมันอยากคักเด้อพี่น้อง มันสีนั่น ต้นดงนั่นมันจะออกเขียวๆ แต่ว่าดงนี่เบิ่งติล่ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า โอ้ย ฉันอยากเด็ดเธอแล้วนะเนี่ย เธอซาบลาบอยู่เนี่ย ฉันอยากเด็ดเธอแล้ว เนี่ย ดูสิคะเนี่ย เห็นบ่ สีมันสิแตกต่างกันเด้อพี่น้อง สีของดงทางบ้านแพทย์มันจะออกเขียวๆ สีดงนี่เพิ่นจะออก เนี่ย เพิ่นจะออกนวลๆ นะจ๊ะ นี่ เพิ่นบ่เหม็นเขียวจ้ะ กินจั่งใดก็แซ่บ ตัวนั้นมันยังมีเหม็นเขียวเนาะ ถ้าเหม็นเขียวมันก็กิน ถามว่ากินได้บ่ กินได้ เพราะว่าตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตนนี่เพิ่นมีหลายสีเด้อจ้ะเด้อ ตัวนี้เพิ่นสิเป็นสีชมพูอ่อนปนขาว ออกม่วงๆ นิดๆ เนาะจ้ะ ป๊าด ทีโท เดี๋ยว พี่จอยกำลังมาเด้อ หุ้ย ยอดอวบคักนี่ นึกว่าเขาก็สิบ่พากันมาเบิ่ง พี่จอยว่ามาเที่ยวก่อนว่ามีแต่ฮอยคนเก็บว่าซั่น บ่น่าเชื่อว่าลาวจะขึ้นมาให้ได้เก็บอีกคือเก่า เบิ่งติล่ะ เนี่ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ ข้างในพุ้นน่ะอีกเด้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ว้าย สุดยอดจริงๆ เลยจ้ะพี่น้อง สุดยอดแฮง เฮ้ย แพทก็ฮักกัน วันละเสาร์อาทิตย์ก็เลยบ่ได้ตื่นเนาะ บ่ได้ตื่นแต่เช้า ก็เลยนอนตื่นสวย เพิ่นโทร กะว่าสิบ่ได้ไปไสสันใด คุยกันไว้ เพิ่นตื่นขึ้นมา เพิ่นจอบมาจอบเบิ่ง เพิ่นว่า มาเบิ่ง เผื่อมันมี เพิ่นว่ามีอีหลี เพิ่นก็ฟ้าวโทร ว้าย หักซ้ำ ลาวไปเห็นอีหยังอีก ลาวย่างกลับไป ลาวคือบ่ย่างมา ซูนเพิ่นหักซ้ำ ว้าย กรอบคักพี่น้อง เห็นความกรอบหรือยัง ป๊าด ติโธ่ โม่บักแตง พุ้นนะ <laughs> เทิงพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้น ย่างมาแล้วพี่น้อง เห็นแต่ถุงมือ เอากระต่าเสียงไว้ใส่พุ้นนี่เนี่ย นึกว่าผู้ใดลักชุดไป บ่แต่อยากหัว ดูบรรยากาศรอไปก่อนนะจ้า บ่ได้ลีลาเด้อพี่น้อง แต่ว่าต้องรอเก็บพร้อมกันเด้อจ้าเด้อ เก็บพร้อมกันจ้ะ เพราะว่า ของเฮาก็เก็บไปนำกันนั่นล่ะ ถ่ากัน เดี๋ยวหาแนวฮองกะต่าก่อนเด้อ เก็บใบไม้ฮองกะต่าเนาะ นี่ ถ้าหน้านี่เพราะว่ามีใบไม้ให้ฮองกะต่าพี่น้อง จักต้นหยังเบี้ยบ่ฮู้ สิเอาไปฮองกะต่ามาดาม คือสิบ่เบี้ยดอกมั้ง พู้นน่ะ มาแล้วพี่น้อง ข่อยว่าอัน เอ้า เฮ็ดแต่ถุงมือ พูด พูด ซ่างเพิ่น ให้เพิ่นอยู่จั่งซั่นละ พูด ข่อยว่าแม่นผู้ใดลักชุดเจ้า พ่อใหญ่นี่ พ่อแพทย์มาฮอดก็เริ่มตัดหญ้าเลย คันมาหากันก็สิมีเสียงสิล่ะพี่น้อง ไปจัดลาว ข่อยว่าผู้ใดอันละชุดลาวไป ถุงมือลาวอยู่นี่ ข่อยว่า ไป เดี๋ยวเอาใบไม้ฮองกะต่าก่อน ฮองกะต่าแล้วพี่น้อง ถ่ายทางพุ้นบ่ค่ะ โอเคนะคะ น้องเก็บทางนี้เลยเด้อ
เก็บไปเลย เก็บไปเลย
โอเคค่ะ เก็บไปเลยเอื้อย สั่งละพี่น้อง มา มาเก็บ โอ้ย พี่จอย ไปสั่งกิ๊กเจ้าแน่ แต่สิมาตัดหญ้าอีหยังยามนี้ ข่อยว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บฟินๆ โอ้
ว่านี่บอกเลิกแล้ว แล้วก็เลยว่ามื้ออื่นมาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตน บ่ได้เก็บ
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
กูแน่แล้วก็ต้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
แล้วว่าจั่งซั่นอีหลีติ
หรือว่าจั่งซั่น บ่ได้เก็บดีดอกยอดหญ้าตั๊กแตน
หยิบก้อนหินมาให้แพทย์ดู แพทย์สิฟาดใส่หัวเราเนี่ย
เอาละ เอาละ เราสิมาตัดป่า
เราสิมาตัดป่า โอ้ย อย่าปากพี่น้อง
เป็นจั่งใด ฟิน
ว้าย ฟินคัก โอ้ย เนี่ย อันนี้แค่ลูบคลำซื่อๆ เพิ่นก็ใจอ่อนมานะเฮา โอ้ย เรากรอบหลาย
งึดหลาย
มา มา เอื้อยจ๋า มา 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 เอื้อยเอ้ย น้องลุยเลยเด้อจ้าเด้อ
เอาเลย เอาเลย
วาดพี่น้องเอ้ย จุ้ย คะน้าก็อยากคักเนาะ
โอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark
เห็นบ่จ้า เห็น
มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้ว มาแล้ว
นำกันมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้
โอ้ย ฟ้าวว่าซั่น
งาน โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง อันเลิศเลิศเพอร์เฟกต์จ้ะพ่อแม่พี่น้องเลย จะแม่นโพดโพอีหลี มา มาเริ่มเก็บกันเลย
เริ่มเก็บกันเลยจ้า อันที่แรกแพรว่าสิไปเบิ่งป่าที่ว่าเหม็นเขียวหั่นล่ะ ก็เลยว่า อ้า ถ้าป่านี่มีก็บ่ไปพุ้นแหละ เพราะว่าป่าน่ะมันเหม็นเนาะ มันเหม็นเขียวนิดๆ ป่านี่แล้วพัน โอ้ย คือถั่วเฮานี่ล่ะ ค่อยๆเก็บเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราสิได้แตกไม้เฮาเก็บอีกเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ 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 มาเด้อเอื้อยเอ้ย โพดโพด นึกว่าสิบ่ได้เก็บ ด่าเราดู เจ้าน่ะบ่น่าไปบอกเลิกเราเลย ไปบอกเลิกหยังยามนี่ เราก็เครียดดิบัด โอ้ย มื้อหน้าอย่ามาหาบอกเลิกกันยามสิมาเก็บหญ้าตั๊กแตนเด้อ
ก็บ่รู้ว่าหญ้าสิมาพ้อหญ้าตั๊กแตน
โอ้ย
ปานนี้เนาะ
เราเพิ่นเครียด เราเพิ่นสูนให้
เดี๋ยวกระบุงกันเอาจังมาเก็บไปทางพี่มีแต่ยอดอวบ
จ้า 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 จ้า
เห็นบ่นี่
เห็นอยู่จ้า เห็น เห็นจ้าเอื้อย ใจเย็นๆจ้า
ก่อนสิโยนระเบิดไปเอาบ่แม่น
เอา เราย่านแล้ว เราเศร้าแล้ว อุ๊ย ขอบคุณเด้ออ้ายเอ้ย ขอบคุณหลายๆจ้ะ เอื้อยจอยสิคืนดีกับเจ้าอยู่ดอก อือฮึ เราสิให้อภัยเจ้าดอก
สิให้อภัยอยู่ อ้ายใจเย็น มาเอากระบุงกันย่างกัน ไปทางพุ่นกระแทนที่เสี่ยวกระบุงมานำ
แม่น
โอ้ย เลิศบ่จ้า เลิศบ่
เลิศ น้อง เลิศค่ะ คุณเอื้อยนั่น
อ้าว
โอ้ย
บ่ได้กินดอกไข่ทอด ไข่เจียวหมูสับฉัน
บ่ได้กินไข่เจียวหมูสับ บ่ได้กินสปริงโรลหมู่ข่อยดอก คันเจ้าสิเว้ายากปานนี้
คักแล้ว
คันสิเว้าบ่รู้เรื่องแบบนี้
บ่ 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 บ่
จังได๋จังพ่อแพทย์มาฮอดเริ่มสตาร์ทเลย อุ้ย โอ้ย เอา นี่ล่ะมันค่อยมีสีสันพี่น้อง เต้นใส่นำก็ได้เด้อ คือแพทย์กับพี่จอยขนาด ความจริงแล้วขออธิบายในอันเพลงที่เต้นเด้อ <laughs> ความจริงเต้นเพลงจี่หอยของที่เสดิร์ดกับอีหยังก็อันมอเตอร์ไซค์ห้างเนาะเอื้อยเนาะ บัดนี้นี่ได้พากันปิดเสียง เพราะมันติดลิขสิทธิ์ของอ้ายเพิ่น พี่น้องจ๋า เฮาก็ต้องเคารพละอีกอย่างหนึ่ง แพทย์ก็ต้องปิดเสียง เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ มันบ่ดีกับช่องแพทย์เด้อจ้ะเด้อ มีพ่อแม่พี่น้องลางคนว่าอัน โอ้ย เกินได้ปิดเสียงเพลง ย้านติดลิขสิทธิ์ ถามว่าย้านบ่ ย้านจ้ะ เพราะว่ากว่าเฮาสิสร้างช่องเฮามาจังซี่ เฮาก็ใช้เวลาดนเด้อพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ขึ้นมา ถืกช่อง ถืกเปียง ถืกปิดมามัน เออ ถืกแบนขึ้นมามันยากได๋
สิบ่ได้เบิ่ง
แม่น
ดีๆ คลิปใหม่ๆต่อไป
ต้อง
จอยสิพาน้องพาไปเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละ
แม่น ต้องทำความเข้าใจ พ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดดีที่สุดนั่นล่ะจ้ะ ก็นั่นล่ะ ก็เบิ่งแพทย์กับพี่จอยเมาหมูกระทะไปก็แล้วกัน มันขนาดพี่น้องเอ้ย เต้น พ่อแม่พี่น้องว่าถ้าเต้นกับเพลงมันคือบ่เข้ากัน ก็เพราะว่าเพลงจริงมันบ่แม่นเพลงนั่น <laughs> เรื่องของเรื่อง
วาย เพลงจริงอะ
หวาย
แม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าไปเปิดฟังเอาโลด อันมอเตอร์ไซค์ห้าง
เต้นมันกระจาย
ขอโทษ
ม่วนคักม่วนแน่ ม่วนอยู่กันก็สามคนกับน้องมื้อนั้น กับอันไอ้ทิดกับไอ้หยองของแพท ไอ้ทิดของพี่จอย นั่นละ แฟนน้องดาเพิ่นก็เข้าไปนอนแต่เว็นๆ นั่นละ อยู่กันส่ำนั่นละ ม่วนกันสี่ห้าคนพี่น้อง แตกสวดสวดอยู่ เฮ้ย อันผู้น้องดานั่นเพิ่นเป็นคนเป็นมือกล้องให้เอื้อยทั้งสอง เอาละอ้ายข่อยเอ้ย ข่อยก็บ่ได้มีอันแนวมาให้เจ้า ล่อเจ้าไว้เนาะ ให้เจ้าเซาตาย
ลืมซื้ออันนั้น ซื้ออันนั้น อันแนวกดน้อยๆ มาให้
แม่น ให้ลาวไปนั่ง
ให้ไปนั่ง
พี่น้องเอ้ย จะแม่นงาม จะแม่นฟินเอื้อยเอ้ย เฮ้ย บอกอันโอลิเวอร์ ส่งกาแฟ ไปส่งกาแฟเดี๋ยวนี้ละกะ ไปที่แรกว่าสิสลาไปเอกัน กินกับดื่มกาแฟกันในห้องเนาะ เสาร์อาทิตย์เพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้กันนะแม่ เพราะวันเป็นวันครอบครัวเนาะ พี่จอยโทรมาเปิดอาลาด เออ ตื่นแล้ว กำลังตื่นสันดอก กำลังสิจัด กำลังสิตัดต่อคลิปวิดีโอ บ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำมาซ้ำ เอื้อยโทรนำ เอาหางไก่เข้ามาเรื่อย อุ้ย ควันแขวคนเด้ ชีวิตมาดามกับชีวิตคุณเอ็นจอยคือมีสีสันตลอดเวลาแท้ ศูนย์อยู่ได้พี่น้อง ศูนย์ให้ลาว พู้นน่ะ เซาบ่เป็น ต่อไปเรื่อย เอ้า ข่อยก็สิเก็บอย่างเดียวละอ้ายเอ้ย อุ้ย กรอบคัก กรอบมาก อื้อหือ อันปิดคลิปไปเคลียร์กับลาวดูพี่ คันแขวลาวแล้ว <laughs> พี่น้อง ย่าน <laughs> สิสั่งพี่จอยแล้ว เอื้อยเอ้ย ไปเคลียร์กับลาวดู ลาวคือคักแท้ เครียด คนสวยน่ะก็ไปบอกเลิกเขาซะสิ เขาโกรธ
บอกว่าออกไปตัดหญ้าหน้าบ้านนี่มัน
<laughs> นั่นล่ะ ฟัง ว้าย ฟังเพิ่นเว้าเด้อพี่น้อง
เลิกกันไปเลย
ยอด ยอด เบิ่งยอดอวบบ่ <laughs> เทื่อหน้าอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อ อย่าไปหาขัดใจลาวเด้อ เฮ้ย บ่แม่นลาวมาตัดดงตั๊กแตนเฮาล่ะบ่ ปะ ไปเก็บพุ้นปะ ไปเอามุมนั่นก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตัด โอ้ย อ้ายเอ้ย เจ้าคือมาตัดยามนี้ เซาก่อนได้บ่วะ ฮะ เจ้าอย่ามาตัดหญ้า ฮาย เพิ่นบ่ได้ยินเฮาซ้ำ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัดอยู่บับบับบับ พี่น้องเห็นบ่นี่ นั่น นั่น โอ้ย หนวกหูไปแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็หนีดอก หนีจากลาวพี่น้อง มันสิบ่ได้ต้องได้ยินคักปานใดเนาะ แล้วก็อัธยาศัยดีเลยล่ะ อ้ายลาวว่า แพทย์ฮ้องใส่ลาว ลาวบ่ได้ยินนะ คนตัดหญ้าเนาะพี่น้อง เหื่อลาวแตกหัวล้านยอดปกปกปก <laughs> เหื่อย่อยลงจากหัวล้านแล้วพี่น้อง <laughs> ฝรั่งเนาะ ว่าสิเอา บ่มีกระดาษทิชชู่ ว่าสิไปซับให้ลาว แล้วก็สิทำท่าว่าอัน เซาสา อย่าฟ้าวตัด มันเมื่อย มันฮ้อน บ่ได้แท้ เพิ่นสิเก็บหญ้าตั๊กแตน <laughs> ปุ้น ลาวหนีแล้ว ลาวไปแล้ว ลาวขึ้นไปแล้ว ป๊าด เอื้อยเอ้ย จะแม่นพุ้นน่ะ ขอบคุณนะคะ เอื้อยเอ้ย พุ้นน่ะ น้องก็บ่เป็นอันอยู่อันกิน แปรงฟันล้างหน้าได้มาเลย <laughs> น้ำก็บ่ได้อาบซ้ำพี่น้อง ขนมปังชิ้นหนึ่งได้ แฟนห่อให้กับกาแฟแก้วหนึ่งมาเลย
เออ เอื้อยแฮงบ่ได้กินหยัง
เอา
ได้กาแฟแก้วเดียวเอื้อยก็มาเลย ย้อนว่าเอื้อยฝันดี
ฝันดีค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มาเก็บ
ฝันดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้เก็บอีหลีจ้ะ
ก็เลยว่าฝันแน่แท้พะนะ โอ้ย พามาฮอดแล้ว
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าฝันเป็นจริง
เอ้ย
อุ้ย ยอดเลยเนาะ เฮาเหลือแต่ยอดใหญ่ๆเนาะเอื้อยเนาะ แม่น เพราะยอดน้อยๆเฮาก็เก็บไปก่อน เฮาสิได้มาเก็บอีก
แตกไป เดี๋ยวเฮามาข้างหน้า
แม่น สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่ง สิพาเหลือแต่ยอดใหญ่ๆ เบิ่งติล่ะ นี่เก็บเอาหม่องนี้เพราะว่า นี่เราสิย่างอีกอยู่ อันกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันเว้าเล่นซื่อๆเด้อ ที่ว่ากิ๊กพี่จอยนี่ มันอยู่ติดซัมเมอร์ฮูดเพิ่น อันบ้านพักร้อนเขาเจ้า เขาเจ้าก็หยุด วันหยุดเขาเจ้าก็มาเฮ็ดความสะอาด มาตัดหญ้าตัดหญ้า ทางขึ้นทางลงเขาเจ้าจ้ะ เว้าเล่นเว้าหัวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เฮาสิไปว่าเพิ่นบ่ได้ดอก มันเป็นพื้นที่ของเพิ่นเนาะ เฮานี่ล่ะ มาเกิ่งมาเก็บจั่งซี้ เอ้ย เฮาก็ต้องเคารพสถานที่เพิ่นจ้ะ อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้ว พุ้นเด้อเพิ่น อดเอาชราแล้วนะ อดเอาเพื่อที่จะได้ดูหญ้าตั๊กแตนยอดอวบๆ เดี๋ยวสิดึงมาให้เบิ่งเด้อยอดนี่ คักๆ อย่าคักๆ ยอดนี่พี่น้อง อย่าหักนะ คันหักแล้วพุ้นนะ ว้าย พี่น้องเอ้ย นี่มันกินแซ่บดงเนี่ย มันบ่เหม็นขิว ดงนั่นละเหม็นขิว แพทก็ยังบอกพี่จอยว่าแพทบ่ค่อยอยากไปเก็บ พี่อ้อยว่าอย่าลืมเด้อน้องหลา บ่ลืมจ้ะเอื้อยจ้า นี่มาเก็บแล้ว แต่ว่าดงนั่นบ่ได้พาไปเก็บได้เอื้อยเอ้ย น้องบ่ค่อยมักปานใดดงนั่น มันเหม็นขิว มันเหม็นคือดอกไม้เลยล่ะ อันนั้น ต้นนี้เพิ่นยังว่ามีตั๊กแตนแบบว่า มีกลิ่นถั่ว รสชาติถั่ว กินดงใดก็บ่แซ่บคือดงนี่ พี่น้องเว้าซื่อๆ ดงมื้อนั้นที่ไปพ้อที่ฮ้องตายกันอยู่กับพี่จอยก็หยาบเนาะเอ้ยเนาะ ที่มันหยาบ บัดอีกดงหนึ่งก็เหม็นขิว สู้ดงนี่บ่ได้จักดง แม่น แม่น ต้นนี้เพิ่นกินเดียวกับบักถั่ว แม่น นี่ พ่อแม่พี่น้องถามว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติเพิ่นคือถั่วเลย บักถั่วเฮาดีๆ นี่เอง ถั่วฝักยาว แต่ว่าเสียดายเพิ่น เพิ่นหังบ่ได้เป็นฝัก เพิ่นเป็นยอดนี่ เบิ่งยอดนี่เด้อ โอ้ย แม่น คือกันล่ะจ้ะ เฮ้ย บ่แม่นละสิเซาล่ะบ่ พักผ่อนเด้ออ้ายเอ้ย เซาเถาะ แล้วเถาะ เฮือนเจ้าคือสิบ่กว้างปานนั้นดอกมั้ง เอาต่อ เอาต่อ สุดยอด ป่านี่สุดยอด สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ แพทบ่ทันได้ขึ้นไปเด้อ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปทางเทิงนั่นอยู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปจ้ะ พุ้นนะ อุ้ย โอ้ย เพื่อนสาวเอ้ย เจ้าได้กินน่ะล่ะ นาตาลีเอ้ย เออ เรากำลังถามหาเจ้าได้กินอีกแล้ว เพิ่นคิดฮอด เพิ่นว่า ปีนี้ไม่มีเลยเหรอ เพิ่นว่า ก็เลยว่ามีคนไปเก็บตาลเอ้ย เราได้กินแค่นั้นแหละ
น้องจอยบอกว่า พี่จอย เขาคือสิบ่ได้เก็บเลยล่ะป่านี่ เพิ่นว่า เขาคือสิหมดโอกาสแล้วพะนะ
ว่าแต่ละตนเนาะน้องเจ้า
แต่ละตนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางจอยน่ะใจเศร้าแล้ว ว้าย มันเป็นไปบ่ได้เด้ ป่าของใหญ่เด้ เอื้อยไปบอกเทวดาฟ้าดินน่ะเพิ่นเฝ้าไว้
เอื้อยคักเด้อเอื้อย
ว่าคันมันป่งยอดขึ้นมางามๆ นะ ให้เพิ่นน่ะมาเข้าฝันมาบอกว่าฝันดีว่าให้ได้ไปเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนขึ้นเทิงๆ คุณพ่อแม่พี่น้อง
จ้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บ
ว่าให้มาเข้าฝันให้มาบอกสิได้ฟ้าวมาเอา ตื่นเช้าขึ้นมากะล้างหน้าแปรงฟันได้ก็มาเลย
ฝันคิวคัก
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนวกินก็บ่ได้กินหยังพอค่ำอยู่ น้องก็ยังได้กินอยู่เด้
น้องได้กินขนมปังยัดไป ไปเดี๋ยวเก็บนี่แล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วสิพาไปต่อ สิพาไปเลาะป่าได้บัดนี้เอื้อยเอ้ย ไปจอบเบิ่งเห็ด คนโชคคนหมานยังไงก็หมานเหมือนเดิม เนาะ
ยอดหญ้าตั๊กแตนอวบอันปุ๊บ
ว้าย
ปั๊บโลดฝุ่น
ขอบคุณเด้อ เทวดาฟ้าดินเพิ่นมาเข้าฝันเอื้อยข่อย เอื้อยข่อยแล้วก็ แต่ว่าลาวตื่นบ่แม่นลาวตื่นแต่ตี 4 พุ้น <laughs> ลาวฝัน
โอ้ย บ่ได้หลับบ่ได้นอน ไอ้ทิดโกนพ่อแม่
โอ้ สะพอลาวฝันเห็นหญ้าตั๊กแตน ไอ้ทิดลาวโกนนี่เอง
ก็เลยสั่นฝันว่ายอดไอ้ทิดนอนโกน นอนเป็นปลาลับปลาเลียปลาตื้นปลาต้อยพ่อแม่พี่น้องจ้า ตอนนี้ฝันเห็นยอดหญ้าตั๊กแตนก็เลยอภัยให้ลาว
อภัยให้ลาวซะ
อภัยให้ลาว
ขอบคุณเด้ออ้ายว่าติ พุ้นนะพี่น้อง สาบลาบอยู่เห็นบ่พุ้นนะ พุ้น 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 พุ้น
พี่น้องจ้า สิพาขึ้นไปเทิง
โอ้ย
เฮ็ดทางไว้ไปแล้วน้อง
เฮ็ดแล้ว มา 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 แต่ว่าน้องก็ออกจากทางบ่ได้อยู่นี่ มันเกี่ยวอยู่นี่ ได้เอามีดมาบ่เอื้อย
ลาบอยู่เด้อ เทิงพุ้นมีแต่ยอดงามๆ อีหลี
เจ้าได้เอามีดมานำบ่
คอยของธรรมดาเด้อ พุ้นทางพุ้น
เอ๊ะ นี่
โอ้ย ทางนี้ก็หลายเด้อ
หลายหลาย เดี๋ยวสิเหยียบทางไว้ให้เด้อ
แต่เหยียบไป เหยียบไป เดี๋ยวเหยียบขึ้นไปเอาหม่องนี้จักบาทก่อนสัตว์
มา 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 ขึ้นมาเอา
บ่ นี่ไหม หม่องนี่ไหม
เอา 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 เอา
ขึ้นมันหม่องเทิงพุ้นเห็นอยู่ สามสี่ห้ายอดนี่
มันบ่ได้มีสะ บ่คนมีแต่ยอดใหญ่ๆ คือไปเอาวันบ่แม่นนะ มีหลายยอดอยู่ ว้า พุ้นน่ะ มีแต่ยอดอวบๆ ใหญ่เอ้ย
บอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นตื่นเต้นไปนำ เต็มอยู่ข้างๆ จอยนี่
ว้าย
พี่น้อง
พี่น่ะ พี่น้อง แพทย์ก็แนมบ่เห็น
เบิ่ง จอยสิปีนขึ้นมาเอาเพีย
ว้า พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่มันนี่แพท
เฮ้ย เดี๋ยว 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 อันเอื้อ คลิปนี้สิฝากไว้ก่อน ซ้ำนี้ก่อน เพราะว่ามันคลิปแล้วมันสิบ่ค่อยฟิน เพราะว่าหยังแยกเป็นคลิปๆ ไป เอื้อยจ๋า
แม่น
อ้ายเจ้านั่นละ
แม่นอยู่
ลาวตัดหญ้า บัดนี้คลิปนี้ลาวเซาตัดแล้ว บัดนี้อย่าพาไปซ้ำนี่ละ นี่ ได้เกือบเต็มกระบุง มาเจอกันต่อเด้อจ้ะพี่น้อง มาลุยๆ กันต่อนะคะ นี่ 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 ฟินคักฟินแน่ มา มา มาลุยๆ กันต่อเลยเด้อ ไป พุ้นน่ะ มีแต่ยอดอวบๆ เปิดคลิปมาก็สิมีแต่ยอดอวบๆ เด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลย ไป เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ คุณเอนจอย พุ้น อี